ไหว้เจ้าตรุษจีน โชคดีปีมะเมียค่ะ ที่เห็นอยู่นี้ก็ศาลเจ้าพ่อกกไทรค่ะ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะทุกคน ประเพณีตรุษจีนเป็นวันสำคัญสูงสุดของชาวจีนและคนไทยเชื้อสายจีนนะคะ เพื่อแสดงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษ บูชาเทพเจ้า และต้อนรับปีใหม่จีนค่ะ หลักสำคัญคือวันจ่ายก็คือวันซื้อของนะคะ วันไหว้ก็คือการเซ่นไหว้นะคะ ไหว้ของ และก็วันเที่ยวเป็นวันปีใหม่นะคะ เน้นใส่เสื้อผ้าสีแดง แล้วก็ของใหม่นะคะ แล้วก็รวมญาติแจกอั่งเปาค่ะ ส่วนของเซ่นไหว้ก็มีไก่ หมู เป็ด ปลานะคะ ส้ม ขนมเข่ง ขนมเทียนค่ะ ไก่ก็มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะทุกคน หมูก็ความอุดมสมบูรณ์ มีกินมีใช้ เป็ดก็ความบริสุทธิ์สะอาดค่ะ ส่วนปลาก็มั่งคั่งโชคลาภนะคะ ส้มสีทองสีเหลืองก็ความโชคดีเงินทอง ส่วนขนมเข่งขนมเทียนก็ความหวานชื่นและความราบรื่นค่ะ วันนี้เพนก็ได้ทำดอกกุหลาบใบเตยนะคะทุกคน หอมด้วยค่ะ ใบเตยก็ปลูกเองนะคะ ก็มาจัดช่อใส่แจกันสวยงามมากๆ เลยค่ะ ไม่ต้องซื้อดอกไม้นะคะ ทำเอง แล้วก็ยังมีผัดหมี่ซั่วนะคะ ไหว้เจ้านะคะทุกคน ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ อันนี้ก็เป็นหมูกับไก่นะคะ แล้วก็ยังมีเป็ดนะคะที่จะไหว้เจ้า แล้วก็มีขนมเทียนขนมเข่งค่ะทุกคน ก่อนที่จะไหว้แล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ทำครัวกันค่ะทุกคน ก็มีผัดหมี่ซั่วนะคะ ต้มฟักค่ะ แล้วก็จัดของขึ้นไหว้กันนะคะ น้ำจิ้มแซ่บๆ เลยค่ะ ก็ยังมีต้มฟักใส่ไก่อีกค่ะ พูดถึงผลไม้นะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็เป็นส้มนะคะ ส้มทำให้เราโชคดีนะคะ เป็นการขอพรให้เกิดความโชคดี มีโชคลาภมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ เงินทองไหลมาเทมา เป็นสิริมงคลของชีวิตและครอบครัวค่ะ ฉะนั้นการไหว้เจ้าก็เป็นธรรมเนียมประเพณีที่ลูกหลานจีนนะคะ ปฏิบัติสืบทอดกันมาตามความเชื่อ และไหว้บรรพบุรุษเพื่อให้เป็นสิริมงคลและนำมาซึ่งความสุขความเจริญแก่ครอบครัวค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมั่งคั่งร่ำรวย เฮงๆ ปังๆ กันทุกคนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ